จริงๆ ที่ไทยต้องจ่ายทั้งตอนซื้อและตอนบำรุงรักษามันสูงขนาดไหน วันนี้ผมมาจะมารีวิวให้ฟังแบบละเอียดทุกมุม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมอย่างแท้จริง เริ่มจากประวัติสั้นๆ กันก่อน F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดมาตินของสหรัฐอเมริกา จุดเด่นสำคัญของมันคือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจ หรือ multirole fighter สามารถทำได้ทั้งการรบในอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อหน้าที่เดียว แต่มันยืดหยุ่นพอที่จะปรับใช้ได้กับหลายสถานการณ์ในการรบ ประเทศไทยเริ่มรับ F-16 เข้ามาประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย เพราะได้เครื่องบินขับไล่รุ่นทันสมัยที่เทียบชั้นกับนานาประเทศในภูมิภาค นับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน F-16 ก็ยังเป็นกำลังหลักของกองทัพไทย แม้เวลาจะผ่านมากว่า 30 ปีแต่เครื่องบินรุ่นนี้ก็ยังคงมีสมรรถนะที่น่าประทับใจ ในด้านสมรรถนะ F-16 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2 หรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วพอที่จะตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินและเข้าต่อสู้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ทันที รัศมีการปฏิบัติการของมันอยู่ที่กว่า 4,200 กิโลเมตร หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ซึ่งครอบคลุมการบินได้ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากความเร็วและระยะทางระบบเรดาร์ก็ถือว่าน่าทึ่ง F-16 ของไทยติดตั้งเรดาร์APG 68 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร และยังติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทำให้นักบินมีความได้เปรียบในการรบ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามหรือการคุ้มกันน่านฟ้า ถ้ามองในด้านอาวุธ F-16 สามารถติดตั้งได้ทั้งขีปนาวุธ M-9 Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้ AIM 120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกล AGM 65 Maverick สำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินรวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์และ JDAM ซึ่งทำให้ F-16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่คอยป้องกันน่านฟ้า แต่ยังเป็นเครื่องบินโจมตีที่ครบเครื่องในลำเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเวียดนามที่ยังมีเครื่องบิน MiG 21 และ Su 27 หรือมาเลเซียที่ใช้ Su 30 จุดแข็งของไทย คือความสมดุล F-16 อาจจะไม่ได้ใหญ่หรือมีพลังดิบเท่า Su 30 แต่มีเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้มีระบบควบคุมที่ทันสมัย และยังมีข้อได้เปรียบตรงที่ใช้มาตรฐานของ NATO ทำให้การอัปเกรดหรือการจัดหาชิ้นส่วนเป็นเรื่องง่ายกว่ามาก ในด้านค่าใช้จ่ายต้องยอมรับว่า F-16 ไม่ใช่เครื่องบินราคาถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปค่าใช้จ่ายในการบิน 1 ชั่วโมงของ F-16 อยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับ Su-30 ของรัสเซียที่ต้องใช้เงินมากกว่า 10,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง F-16 ก็ยังถือว่าคุ้มค่าและประหยัดกว่า ส่วนราคาการจัดหาถ้าเราย้อนกลับไปดู F-16 บล็อกเศษ 50 ส่วน 52 ที่ไทยมีราคาต่อเครื่องในช่วงปี 2000 อยู่ที่ราวๆ 35-40 ล้านดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F-16 บล็อกเศษ 70 ส่วน 72 ราคาจะสูงถึง 70-80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง และถ้ารวมค่าอาวุธการฝึกนักบินและการบำรุงรักษาระยะยาวการซื้อฝูงบิน 1 ฝูงอาจต้องใช้เงินแต่พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้ไทยยังคงเลือกใช้ F-16 ต่อเนื่องมาหลายสิบปีก็คือการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพระบบซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินทุกอย่างถูกวางระบบไว้เพื่อรองรับ F-16 โดยเฉพาะหากจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรุ่นอื่นอย่างของรัสเซียหรือจีน ไทยจะต้องลงทุนใหม่ทั้งหมดซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ามาก พูดถึงการใช้งานจริงไทยเองยังไม่เคยใช้ F-16 ในการรบใหญ่แต่ก็มีการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนและเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบกับนานาประเทศอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกกับสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์หรือพันธมิตรอื่นๆ และทุกครั้งนักบินไทยก็ได้รับคำชมว่ามีทักษะการใช้งาน F-16 ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้นักบินชาติอื่น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยก็ได้มีการอัปเกรด F-16 ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเช่นการอัปเกรดระบบเอวิโอนิกและเรดาร์ใหม่ทำให้เครื่องบินเก่าที่ยังมีสภาพดีสามารถยืดอายุการใช้งานไปได้อีก 15-20 ปีตรงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะการซื้อเครื่องบินใหม่อย่าง F-35 มีราคาแพงเกินเอื้อมและยังมีข้อจำกัดด้านการส่งออก อย่างไรก็ตาม F-16 ก็มีข้อเสียที่ปฏิเสธไม่ได้อย่างแรกคือมันเป็นเครื่องบินเครื่องยนต์เดียว แม้จะทำให้คล่องตัวและน้ำหนักเบา แต่ก็เสี่ยงกว่าพวกเครื่องบิน 2 เครื่องยนต์ เช่น F-15 หรือ Su-30 เพราะหากเครื่องยนต์มีปัญหาก็ไม่มีระบบสำรอง อีกจุดหนึ่งคืออายุการใช้งานของ F-16 ในไทยหลายลำที่นานแล้วทำให้ต้องซ่อมบำรุงบ่อยขึ้น เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นว่า F-16 ยังเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าต่อการลงทุน มันอาจจะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ด้วยสมรรถนะที่ยังทันสมัยอาวุธที่ครบและการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาทำให้กองทัพไทยมั่นใจได้ว่าการใช้ F-16 จะยังคงตอบโจทย์ไปอีกหลายปีข้างหน้า ในอนาคตกองทัพไทยก็มีทางเลือกกว่าจะซื้อ F-16 บล็อกเศษ 70 ส่วน 72 เพิ่มเติม หรือจะก้าวไปสู่ F-35 ซึ่งทันสมัยกว่ามากแต่ราคาก็สูงมหาศาลและยังมีเงื่อนไขด้านการส่งออก หากดูตามความเหมาะสมแล้ว F-16 ยังคงเป็นคำตอบที่สมดุลที่สุดในตอนนี้
จริงๆที่ไทยต้องจ่ายทั้งตอนซื้อและตอนบำรุงรักษามันสูง
ดังนั้น F-16 Fighting Falcon จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา
ขนาดไหน วันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังแบบละเอียดทุกมุมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมอย่างแท้จริง
แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่า
เริ่มจากประวัติสั้นๆกันก่อน F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดมาตินของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นสำคัญของมันคือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจ
และยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันประเทศของไทยต่อไป นี่คือการรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของ F-16 กองทัพอากาศไทยหวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพที่
หรือ multirole fighter สามารถทำได้ทั้งการรบในอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน
ชัดเจนขึ้นว่าทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นกำลังหลักของไทยจนถึงปัจจุบัน
ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อหน้าที่เดียว
ขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MR auto review แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไทยเริ่มรับ
แต่มันยืดหยุ่นพอที่จะปรับใช้ได้กับหลายสถานการณ์ในการรบ ประเทศ
F-16 เข้ามาประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย เพราะได้เครื่องบินขับไล่รุ่นทันสมัยที่เทียบชั้นกับนานาประเทศในภูมิภาค นับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน F-16 ก็ยังเป็นกำลังหลักของกองทัพไทย แม้เวลาจะผ่านมากว่า 30 ปีแต่เครื่องบินรุ่นนี้ก็ยังคงมีสมรรถนะที่น่าประทับใจ ในด้านสมรรถนะ F-16 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2 หรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วพอที่จะตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินและเข้าต่อสู้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ทันที รัศมีการปฏิบัติการของมันอยู่ที่กว่า 4,200 กิโลเมตร หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ซึ่งครอบคลุมการบินได้ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากความเร็วและระยะทางระบบเรดาร์ก็ถือว่าน่าทึ่ง F-16 ของไทยติดตั้งเรดาร์ APG 68 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร และยังติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทำให้นักบินมีความได้เปรียบในการรบ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามหรือการคุ้มกันน่านฟ้า ถ้ามองในด้านอาวุธ F-16 สามารถติดตั้งได้ทั้งขีปนาวุธ M-9 Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้ AIM 120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกล AGM 65 Maverick สำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินรวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์และ JDAM ซึ่งทำให้ F-16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่คอยป้องกันน่านฟ้า แต่ยังเป็นเครื่องบินโจมตีที่ครบเครื่องในลำเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเวียดนามที่ยังมีเครื่องบิน MiG 21 และ Su 27 หรือมาเลเซียที่ใช้ Su 30 จุดแข็งของไทยคือความสมดุล F-16 อาจจะไม่ได้ใหญ่หรือมีพลังดิบเท่า Su 30 แต่มีเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้มีระบบควบคุมที่ทันสมัย และยังมีข้อได้เปรียบตรงที่ใช้มาตรฐานของ NATO ทำให้การอัปเกรดหรือการจัดหาชิ้นส่วนเป็นเรื่องง่ายกว่ามาก ในด้านค่าใช้จ่ายต้องยอมรับว่า F-16 ไม่ใช่เครื่องบินราคาถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปค่าใช้จ่ายในการบิน 1 ชั่วโมงของ F-16 อยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับ Su-30 ของรัสเซียที่ต้องใช้เงินมากกว่า 10,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง F-16 ก็ยังถือว่าคุ้มค่าและประหยัดกว่า ส่วนราคาการจัดหาถ้าเราย้อนกลับไปดู F-16 บล็อกเศษ 50/52 ที่ไทยมีราคาต่อเครื่องในช่วงปี 2000 อยู่ที่ราวๆ 35-40 ล้านดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F-16 บล็อกเศษ 70/72 ราคาจะสูงถึง 70-80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง และถ้ารวมค่าอาวุธการฝึกนักบินและการบำรุงรักษาระยะยาวการซื้อฝูงบิน 1 ฝูงอาจต้องใช้เงินแตะพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้ไทยยังคงเลือกใช้ F-16 ต่อเนื่องมาหลายสิบปีก็คือการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพระบบซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินทุกอย่างถูกวางระบบไว้เพื่อรองรับ F-16 โดยเฉพาะหากจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรุ่นอื่นอย่างของรัสเซียหรือจีน ไทยจะต้องลงทุนใหม่ทั้งหมดซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ามาก พูดถึงการใช้งานจริงไทยเองยังไม่เคยใช้ F-16 ในการรบใหญ่แต่ก็มีการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนและเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบกับนานาประเทศอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกกับสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์หรือพันธมิตรอื่นๆ และทุกครั้งนักบินไทยก็ได้รับคำชมว่ามีทักษะการใช้งาน F-16 ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้นักบินชาติอื่น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยก็ได้มีการอัปเกรด F-16 ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเช่นการอัปเกรดระบบ avionics และเรดาร์ใหม่ทำให้เครื่องบินเก่าที่ยังมีสภาพดีสามารถยืดอายุการใช้งานไปได้อีก 15-20 ปีตรงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะการซื้อเครื่องบินใหม่อย่าง F-35 มีราคาแพงเกินเอื้อมและยังมีข้อจำกัดด้านการส่งออก อย่างไรก็ตาม F-16 ก็มีข้อเสียที่ปฏิเสธไม่ได้อย่างแรกคือมันเป็นเครื่องบินเครื่องยนต์เดียว แม้จะทำให้คล่องตัวและน้ำหนักเบา แต่ก็เสี่ยงกว่าพวกเครื่องบิน 2 เครื่องยนต์ เช่น F-15 หรือ Su-30 เพราะหากเครื่องยนต์มีปัญหาก็ไม่มีระบบสำรอง อีกจุดหนึ่งคืออายุการใช้งานของ F-16 ในไทยหลายลำที่นานแล้วทำให้ต้องซ่อมบำรุงบ่อยขึ้น เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นว่า F-16 ยังเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าต่อการลงทุน มันอาจจะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ด้วยสมรรถนะที่ยังทันสมัยอาวุธที่ครบและการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาทำให้กองทัพไทยมั่นใจได้ว่าการใช้ F-16 จะยังคงตอบโจทย์ไปอีกหลายปีข้างหน้า ในอนาคตกองทัพไทยก็มีทางเลือกกว่าจะซื้อ F-16 บล็อกเศษ 70 ส่วน 72 เพิ่มเติม หรือจะก้าวไปสู่ F-35 ซึ่งทันสมัยกว่ามากแต่ราคาก็สูงมหาศาลและยังมีเงื่อนไขด้านการส่งออก หากดูตามความเหมาะสมแล้ว F-16 ยังคงเป็นคำตอบที่สมดุลที่สุดในตอนนี้ ดังนั้น F-16 Fighting Falcon จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่า และยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันประเทศของไทยต่อไป นี่คือการรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของ F-16 กองทัพอากาศไทยหวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นกำลังหลักของไทยจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MR auto review แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ